ครับในบรรยากาศของวันลอยกระทงเนี่ยพลาดไม่ได้เลยก็ต้องมีสิ่งนี้อ่า
กระทง
บรรยากาศการทำกระทงการเจอวัสดุอุปกรณ์ทำกระทงที่หาดใหญ่บ้านเราเนี่ยก็คึกคักไม่แพ้กันนะครับเพราะว่าชาวหาดใหญ่เนี่ยออกมาซื้อดอกไม้สดอุปกรณ์ทำกระทงกันคึกคักเลยทีเดียวนะครับด้านแม่ค้าเนี่ยเปิดเผยว่าราคาดอกไม้เนี่ยสูงขึ้นในช่วงเทศกาลและประชาชนส่วนใหญ่เลือกใช้วัสดุธรรมชาติครับ
ค่ะ
บรรยากาศการซื้อขายดอกไม้อุปกรณ์การทำกระทงครับในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla พี่ต้องโบ
ค่ะ
คึกคักอย่างแรงเลยโดยเฉพาะที่บริเวณร้านขายดอกไม้สดตลาดสดหาดใหญ่ในโดยมีประชาชนในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่เนี่ยออกมาจับจ่ายห้าเธอเพื่อจะนำไปประกอบเป็นกระทงสำหรับชายในประเพณีลอยกระทงในวันนี้นี่แหละที่มีการจัดงานขึ้นในไล่ไล่จุดไล่ไล่พื้นที่ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่ก็จะเลือกซื้อวัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอ่านี่ดีมากๆเลยโดยจะซื้อสั่งดอกไม้สดหยวกกล้วยใบตองการพลาวและก็เพื่อเอาไปประดิษฐ์กระทงทำกันเองกับครอบครัวแทนการเจอแบบสำเร็จรูปและในปีนี้ครับการเจอในปริมาณเนี่ยก็มีการเจอน้อยลงเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีการรณรงค์ให้หนึ่งกระทงหนึ่งครอบครัวและก็การรณรงค์ไม่ลอยกระทงเนี่ยลงแม่น้ำลำคลองตามสาธารณะตามธรรมชาตินั่นเองครับ
ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ อันนี้ดีมากเลยนะคะช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วย
ครับ
ด้านผู้ประกอบการร้านปานีดอกไม้สดเนี่ยบอกว่าพี่น้องประชาชนในพื้นที่ละว่าเนี่ยเริ่มจะออกมาห้าสื่อพวกของที่เอาไปทำกระทงตั้งแต่ช่วงวันก่อนหน้านู้นเลยนะคะ
อ่า
โดยเฉพาะบรรดาผู้ปกครองเขาจะมาห้าสื่อให้ลูกให้หลานเนี่ยเอาไปทำกระทงเพื่อจะร่วมกิจกรรมภายในโรงเรียนที่เขาจัดขึ้นโดยทางร้านก็จะมีขายดอกไม้สดอยู่แล้วแต่ได้มีการเพิ่มชนิดของดอกไม้ที่นิยมใช้กันมากในช่วงประเพณีอย่างเช่นดอกดาวเรือง
ที่โรงเรียนอ่า อืม
ดอกรักดอกพุดดอกบานไม่รู้โรยบางแห่งเรียกอะไรดอกกุนยีเออแล้วก็ดอกกล้วยไม้สีสันต่างๆทั้งสีชมพูสีฟ้าสีเหลืองสีส้มสีแดงโดยถ้าเกิดเอาไปประดับตกแต่งเนี่ยก็จะทำให้กระทงเนี่ยมีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นซึ่งทางร้านเขามีการจัดเป็นเซตนะบางคนเนี่ยไม่อยากจะถือเป็นโชว์ใช่ไหมอาจจะแลกไปมากแรงอยากจะได้ไอ้นี่ฮิตนึงไอ้นูฮิตนึงอันนั้นหุ้ยนึงก็เอามาใส่ถุงรวมไว้เพื่อจะให้ลูกค้าเนี่ยได้เหลือแค่ราคาถุงละสิบถึงยี่สิบบาทก็แล้วแต่ชนิดค่ะ
ดอกกุ่นยี อ่า ใช่ส่วนเรื่องของราคาถ้าว่าปีนี้ราคาดอกไม้เพิ่มขึ้นมาคำตอบก็คือมีการปรับราคาสูงขึ้นว่าปีที่ผ่านมาเล็กน้อยนะครับโดยปัจจัยช่วงเทศกาลด้วยและก็ฝนตกในบางพื้นที่ที่ก็มีการเพาะปลูกดอกไม้นั่นพี่ต้อมโอรวมถึงการขนส่งเนื่องจากส่วนใหญ่เนี่ยจะสั่งมาจากในพื้นที่ภาคกลางครับส่วนที่มีอยู่ในชุมชนบางอย่างก็อย่างเช่นใบตองหยวกกล้วยอันเนี้ยก็สามารถขายในราคาที่ถูกได้ชิ้นหนึ่งก็ประมาณห้าบาทถึงยี่สิบบาทตามแต่ขนาดนะครับเอียดอิดก็ห้าบาทเติมไปก็คือยี่สิบบาทนะครับเนื่องจากชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยก็การนำมาฝากขายนอกจากนี้แล้วเทรายังมีการทำกระทงเททำมาจากเปลือกของมะพร้าวหรือว่า
ค่ะ อืม อืม ค่ะ นั่นนะ
กาบพร้าวอ่าแบบนี้เลยเป็นกาบพร้าวพินโบทำมาเป็นตัวต้านนะครับพร้อมกับ่จัดวางบนกลีบดอกกระทงที่ทำโดยใบข้าวโพดหรือว่าใบคงนี่แหละเอามาพับพับหย่อมนั่นนิดนึงไอ้มัน
อย่างที่เห็น ใช ใบข้าวโพด ค่ะ สวย
มีความสวยงามเออสวยนะครับซึ่งก็อันไม่ใหญ่มากแล้วก็ตกแต่งโดยใบหญ้าที่เกี่ยวๆข้างบนนั่นคือหญ้า
อืม ค่ะ
นะครับเอาหญ้ามาตกแต่งเอาไว้ข้างบนทำให้มีความสวยงามและก็มีกระทงขนมปังเล็กๆน้อยๆขายสำเร็จรูปเหมือนกันนะครับ
อ๋อ จริงเนี่ยก็จะเห็นว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะมีไอเดียคือพยายามทำกระทงแบบไหนก็ได้ที่รู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติทำมาจากวัสดุธรรมชาติแล้วก็ถ้าเกิดลงไปลอยในพวกแม่น้ำลำคลองเนี่ยเอาตาคิดลักๆอันแรกก็คือไม่ส่งผลเสีย
อืม ครับ เนาะ อ่า
ต่อแม่น้ำลำคลองถ้าเกิดมันย่อยสลายแล้วเนี่ยก็ไม่เหลือเศษซาก
ครับ อืม
ไว้ให้มันย่อยสลายยากต่อไปแล้วแล้วคนก็เลยพยายามที่จะคิดเอาของที่เอามาจากวัสดุธรรมชาติพวกใบไม้ใบหญ้าใบคงหรือใบอะไรก็แล้วแต่เอามาประดับตกแต่งกัน
ใช่แล้ว อืม ซึ่งมันเป็นวัสดุที่ย่อยสลายได้ง่ายอยู่แล้วบางคนเคยเห็นในออนไลน์บางคนทำกระทงน้ำแข็งเอาน้ำแข็งซึ่งใช้ดอกไม้ซึ่งเอาไปแช่ช่องฟิตเอาไว้ซึ่งก็เอามาลอยกระทงนะอันนี้ก็มีกระทงกาเปล่าเหมือนกันวันก่อนมีกระทงพลอกใช่ไหมเออติดรัง
อืม ค่ะ อ่า กระทงพรอกต้องก็มีเทียนอยู่ถาบน
อ่า นะ
ก็ง่ายๆแบบให้ให้พอได้รวมในประเพณีใช
ไอ้พอได้ลอย <laughs> นะเป็นอันเล็กๆลอยกันต่างครอบครัวค่ะ
่ อ่าลูกกรุบกริบเออนะคะ
เออกรุบกริบดีเหมือนกัน